สำหรับโปรแกรมถัดไปที่อยากจะแนะนำนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม OBS Studio นะครับ OBS Studio นะครับ คลิกเข้าไปเราจะเจอเว็บไซต์แรกเลยครับ obsproject.com นะครับ เป็น Open Broadcaster Software นะครับ เป็น Open Source นะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างฟรีนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดตัว OBS ได้นะครับ โดยเข้ามาที่หน้าจอเว็บไซต์หน้าแรกนะครับ แล้วก็เข้ามาดาวน์โหลดตรง Windows ครับ แล้วเราก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ ติดตั้ง ตอนนี้ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วผมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ ซึ่งการติดตั้งก็ไม่ยากครับ เราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิก next ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้พอได้โปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ตัวหน้าจอตัวไอคอนโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้ครับ OBS Studio เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ โปรแกรมนี้จริงๆแล้วถ้าคนที่ไม่เคยใช้เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำวิธีง่ายๆคือนะครับ เราจะเจอหน้าจอประมาณนี้แหละนะครับ แล้วเราก็ ผมปิด ตัวอื่นไปก่อนนะครับ เราเจอหน้าจออย่างนี้ สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกก็คือเรามาเลือกฉากก่อนครับ เลือกซีนก่อน โดยการป้อนซีนเข้าไปนะครับผมป้อนซีนใหม่เป็นฉาก 2 แล้วก็ตกลงนะครับ ในฉาก2เนี่ยผมต้องการจะใส่อะไรเข้าไปบ้าง นะครับ สิ่งที่เรา จะทำสื่อการสอนเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราก็ใส่ตัว ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ อาจจะเป็นรูปภาพนะครับ อาจจะเป็นตัว บันทึก ถ้าเราต้องการบันทึกหน้าจอเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าภาพจะเป็นอะไร เราก็ใส่ display capture เข้าไปตรงนี้ ใส่ display capture แล้วก็ตั้งชื่อใหม่นะครับ เป็น หน้าจอนะครับใส่เป็นหน้าจอก็ได้ เราจะได้จำง่ายนะครับ หน้าจอ ตกลงนะครับเราก็จะได้หน้าจอมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตกลงครับ ต่อไปนะครับ เราจะใส่อะไรเข้าไปอีกบ้าง เราก็ใส่ Video Capture Device นะครับ ก็คือกล้องที่ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะโชว์หน้าตัวเอง เราก็ใส่ Video Capture Device เข้าไป นะครับ ก็ใส่เป็นกล้องก็ได้ครับ เพื่อความให้จำง่าย กล้อง โอเคครับ กล้องคอมพิวเตอร์นี่แหละครับ เนี่ยเราก็จะเจอหน้าตัวเองอย่างนี้นะครับ แล้วก็โอเคครับ กดตกลง ปุ๊บนะครับ เราก็ได้หน้าจอตัวเองอย่างนี้ แค่นี้นะครับ เราต้องการแค่นี้ เราต้องการกล้องกับหน้าจอนะครับ ถ้าเราปิดตัวกล้องไปนะครับ เราก็เจอหน้าตัวเองอย่างนี้ แต่ทีนี้ตัวกล้องเนี่ย มันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมครับ พอเราเลื่อนมาปุ๊บ เราก็เจอแต่หน้าจอ ถ้ากล้องอยู่ข้างล่าง layer ข้างล่างเนี่ย มันจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะให้นักเรียนเห็นหน้าเราด้วยเนี่ย เราก็ลดตรงนี้ลงมาครับ มาวางไว้ข้างล่างอย่างนี้นะครับ ก็ได้ครับ เหมือนที่เขานิยมทำกัน เราก็จะเจอหน้าจออย่างนี้นะครับ ทีนี้ในการ record เนี่ย นะครับ เราก็เอาแค่นี้ก็พอครับ 2 อย่างนี้ ปกติตัว OBS เนี่ยเขาจะใช้สตรีมมิ่งตรงนี้ แต่เราจะไม่ใช้ เราใช้บันทึกการสอนนะครับ เราจะใช้ตรงนี้ครับ เริ่มบันทึก วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ เราก็เปิดโปรแกรมที่เราต้องการจะใช้สอนเตรียมไว้นะครับ เช่นผมเริ่มบันทึกนะครับ ผมย่อไปนิดนึงโอเคผมมีไฟล์ที่ผมต้องการจะสอนคือตัวนี้นะครับ แล้วผมก็เริ่มบันทึกนะครับปุ๊บแล้วผมก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับผมก็เริ่มสอนละนะครับวันนี้นะครับผมจะแนะนำโปรแกรม 5 โปรแกรมฟรีแล้วก็ 2 โปรแกรมที่มีในเครื่องสำหรับบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับซึ่งประกอบไปด้วยโปรแกรม FreeCam นะครับ ShareX นะครับ Zoom นะครับพวกนี้ฟรีนะครับแล้วก็ Loom นี้รู้สึกว่าจะฟรีประมาณ 15 วันนะครับแล้วก็ OBS ก็ฟรีครับ แล้วก็โปรแกรมที่มีอยู่ในเครื่อง 2 โปรแกรมก็คือ Xbox กับตัว PowerPoint เนี่ยมีอยู่ในเครื่องของเกือบทุกคนอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้งานในการบันทึกวิดีโอได้ ครับพอเราสอนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ มาที่โปรแกรม OBS แล้วก็หยุดการบันทึกครับจบนะครับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะไปดูที่ไหนครับว่า ตัววิดีโอที่เราบันทึกเนี่ยมันอยู่ที่ไหนแล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามาตรงโฟลเดอร์แล้วเข้ามาตรง My Computer ครับ นะครับตรงคอมพิวเตอร์อาจจะเข้ามาที่ตรงวิดีโอนะครับ วิดีโอตรงนี้ This PC แล้วก็วิดีโอนะครับเราจะเจอวิดีโอล่าสุดตรงนี้ วิดีโอที่เพิ่งบันทึกไปนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดู แล้วผมก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับผมก็เริ่มสอนละนะครับ
เราก็เจอ ตัววิดีโอที่เราเพิ่งบันทึกไปตะกี้
วันนี้นะครับผมจะแนะนำโปรแกรม 5 โปรแกรมฟรีแล้วก็ 2 โปรแกรมที่มีในเครื่องสำหรับบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับซึ่งประกอบไปด้วยโปรแกรมฟรี
โชว์อยู่ เราก็ลอง preview ดู โอเคแล้วเราก็ปิดครับ
เราก็เอาวิดีโอนี้ตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะครับ เป็น test OBS recording นะครับ โอเค ไฟล์ก็จะเป็นนามสกุล MKV ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วครับสำหรับ 1 คลิปวิดีโอที่ใช้ในการสอนนะครับใช้เสร็จแล้วก็ปิดโปรแกรมนะครับ เรียบร้อยนะครับ